ครับพี่น้องเฮา โอ้ บทสิมาแล้วก็มาเร่งเถอะเด้อพี่น้องเฮาแต่ว่าถามว่า ช่วงนี้ เร่งบ่สำหรับเพจผมก็บ่ค่อยเร่งดอกพี่น้องก็มาเรื่อยๆ มีมาเรื่อยๆนะครับผมก็ อยู่ที่ว่าพี่น้องเกษตรกรเฮาสิอยากหามาแบ่งมาปันกันนะครับพี่น้องเฮาแต่ผมก็ยืนยันเด้อพี่น้องเด้อทางเพจของผมบ่าวก่อนฮัก คนคนชีวิตเน้น เพื่อเกษตรกรแบ่งปันกันไปชมแบ่งปันกันไปเลี้ยงแบ่งปันกันไปพัฒนา เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องอื่นนั่น ผมบ่ได้สนับสนุนนะครับพี่น้องขอแค่ว่าเอากันไปแบ่งแบ่งกันไปพัฒนาแบ่งกันไปเลี้ยงต่อ ให้เขาได้ขยายเผ่าพันธุ์ได้ดำรงเผ่าพันธุ์นะครับพี่น้องเฮา เท่านั้นนะครับพี่น้องแล้วก็สาระการนำเสนอของผมก็คือให้ความรู้แล้วก็ ให้เบิ่งอัตลักษณ์ความงามคุณค่า ความเป็นไปของสัตว์ใหญ่คู่แผ่นดินเด้อพี่น้องเด้อเพราะนั้นเจตนาของผมคือนำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้พี่ให้น้อง ได้ความรู้แล้วก็คิดตามว่า ชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่าครับพี่น้องเฮา จริงๆแล้วงัวควายเพิ่นอยู่ในป่านะครับผมคนไปจับเพิ่นมา แล้วก็เอามาฆ่ามาหยังไปตามยุคสมัยแต่ว่าจริงๆแล้วเพิ่นก็เป็นสัตว์คู่แผ่นดินคือกันครับพี่น้องเลี้ยงให้เกิดความเป็นมงคลก็เป็นมงคลนะครับผม กลับมาคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มาเล่น บ้านโคกสีคือเก่าครับ ห้วยพ่อมื้อนี้คือมีตัวเดียวเนาะ
อืมมาตัวเดียวเด้งวดเนี่ย
มาตัวเดียว
สวยซ้ำ
มันสิบ่เสียดายฟิล์มติ
<laughs>
<laughs> โอ้ยนัดกันไว้เที่ยว่าให้เอามาจักสามตัว
อืม อืม
งวดนี้มาตัวเดียว
มาตัวเดียว
แต่พ่อเชื่อผมว่าตัวเดียวเว้าสิบนาทีก็ได้เด้
<laughs>
<laughs> เว้าได้สิบนาทีก็เว้าได้สามตัวเว้าห้านาทีจบก็ได้ครับ คนหากินนำความเว้าเนาะ
ครับ
<laughs> เอาแนะนำแหน่เพจคุณแฟนเพจเพิ่นสิลืม
อืม
ชื่อหยังก่อน
ชื่อสุชาติครับพ่อสุชาติ
พ่อสุชาติ
บ้านโคกศรี
ครับ
ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นครับ
พ่อสุชาติโลมาครับพี่น้องเฮาปีนี้เป็นปีของเพิ่นเด้อ
อืม
เพราะว่าเพจผมช่วงหลังๆมานี่มีแต่พ่อสุชาตินี่ สามสี่ คลิปแล้วนี่เดือนพฤษภานี่มีแต่ของผู้เดียวนี่มีแม่ดวงตามาแทรกอยู่นิดหน่อยว่างั้นเอามาพ่อเอามาแจ้งๆให้เห็นกันชัดๆครับแม่ม่านเลยนี่ แม่นบ่ครับ
แม่ม่านเจ็ดเดือนครับ
โอ้เขาคาราบาวขั้นสั่งคาราบาวเลยเด้พี่น้องเฮาพุ่นล่ะควายไทยเราเก่า เบิ่งขวัญสองทางเราสองดอก
ปัก
เหี่ยวเป็นหางหงส์เป็นแว่นตาเลยพี่น้องเฮาโอ้แม่อ่างเลิกเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวเบิ่งทางพี่ครับพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าแม่งหลายเด้อพี่น้องฝนตกเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้วบ้านเฮานะครับผม
แม่งเจาะเพิ่น
ได้พ่อร้อยสามสิบห้าบ่พ่อ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับบวกลบ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
อาจจะบ่ถึงหรือว่าอาจจะเกิน
ครับ
ก็บ่ต้องไปซีเรียสกับมันพี่น้องเฮา ใส่ในท้องไว้เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนครับ ประกันท้องประกันตำหนิตำแหน่งครับ
ตัวลูกตัวที่เท่าใดเล่าล่ะพ่อ
ลูกตัวที่สามในท้องนะครับ
ตัวที่สามในท้อง
ครับ ตัว
นี่เนาะใบเพิ่นเนาะ
ครับ
โอ้บ่เห็นดนแล้วเด้พี่น้องเฮาเก้าเจริญเนี่ย ใส่ลูกเก้าเจริญใบหลอดเก้าเจริญนี่บ่เห็นดนแล้วได้ยินแต่เก้าเขาว่าคลิปบางหันล่ะพี่น้อง <laughs> คลิปบางหันล่ะเก้าเขาว่าแล้วว่าคลิปนี้
ใหญ่
เก้าเจริญนี่หลีเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผสมสิบห้าตุลาคมหกห้า คลอดกำหนดคลอดสิบห้ากันยายนหกหกครับพี่น้องเฮา เข้าแล้วเนาะพ่อเนาะเจ็ดเดือนเนาะ
ครับเจ็ดเดือนเขา
เข้าแล้วตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับประกันตำหนิตำแหน่ง
เออโอ้ ครับผมประกันเนาะ
ครับ
ครับผมนี่ให้เบิ้งทั้งไทยแม่เราเด้อพี่น้องเด้อลูกสามเนาะพ่อเนาะในท้องนี่
ลูกสามในท้องนะครับ
แม่เรามีไปห้างเปิดสินซ้ายขวาสองดอกเลยครับพี่น้องเฮา มีตำราหนึ่งพ่อเพิ่นเพิ่นบอกว่าอยากเบิ้งควายให้ลูกดีเลยเบิ้งจิ๋ม แต่จิ๋มน้อยๆนั่นน่ะควายสิให้ลูกดีว่าซั่น
เบิ่ง ไว้ให้ลูกดี
แต่จริง ครับผมแต่ว่าจริงๆก็บ่นั่นปานใดดอกพี่น้องเฮา ให้ดีบ่ดีเฮาเบิ่งตอนเพิ่นออก เนาะพ่อ
ครับ
คันบ่ทันได้ออกเฮาการันตีบ่ได้เด้พี่น้อง ซุมื้อนี้มีมีเพิ่นไอ้ซาวเบิ่งตัวผู้ตัวแม่นำเนาะแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ซุมื้อนี้เนาะคือคนนี่ล่ะพี่น้องอันนี้ซาวว่าซาวว่าเข้าแล้วซื่อๆเนาะ
ครับ เข้าแล้ว
ซาวว่าเข้าแล้วได้ร้อยสามสิบเจ็ดติพ่อ
สามเจ็ดบวกลบครับ
อ๋อแม่เราก็ มีขวัญหาบเงินหาบทองคือกันครับพี่น้อง มีขวัญหาบเงินหาบทองขวัญหาบแอก ขวัญตกสวงนะครับผมอุ้ยเป็นน้ำม่านใหญ่เป็นตะตัวใหญ่เนาะพ่อเนาะออกมาเนาะ
ครับ
โอ้เอาไปพ่อไปครับพี่ ไกลๆพี่เขามันโพดมันบ่เห็น นี่พี่น้องเฮา
ไหนล่ะมะ
เก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่เห็นดนแล้วเด้ใบหลอดเก้าเจริญเอาเท่าใดครับพ่อ
ห้าสิบเก้าครับ
เนี่ย
<chuckles>
<laughs> ห้าสิบเก้า
ครับ
ห้าหมื่นเก้าน่ะ
ห้าหมื่นเก้าครับ
โอ้ยสั่งคนขายควายถิ่มเนี่ยมาพี่พ่อ
<chuckles>
มาพี่มาพี่ออกมาแจกๆออกมาแจกๆขายควายถิ่มอีกแล้วเด้พี่น้องเฮาโอ้ยเป็นไดนอคอกนี่
ไม่ล่ะมะ อืม <chuckles>
ขายแต่ควายถิ่มขี้ข้านเลี้ยงบ่
<chuckles>
<laughs> เออ เนี่ยหมู่หมู่พวกไอ้พี่น้องเกษตรกรเฮาเพิ่นมาแบ่งไปเพิ่น โทรมาว่าจั่งใดบ่พ่อ
บ่ครับบ่มีบ่มีโทรมา
อ๋อบ่ได้มาว่าอิหยังดอกตัวเนาะ
ครับ ครับบ่ได้
แต่ว่าเพิ่นโทรไปหาผมเนี่ย
ว่าอิหยัง
เพิ่นก็ว่าโอเคอยู่
ครับ
นะครับผมมันก็เอานำเพิ่นก็โทรไปเล่นนำผมนะครับพี่น้องเนี่ยให้เบิ่งแม่เราคักๆแม่พี่น้องเฮาแม่ใหญ่ๆนี่ห้าหมื่นเก้ายังมีหม่องเว้ากันอยู่บ่พ่อนี่
มีครับ มีมีเว้ากันได้ครับ
ติ เว้ากันได้เนาะเว้ากันได้หลายปานใด
ก็ ก็แล้วแต่สิตกลง
เว้าเบิ่ง เว้าเบิ่งเนาะ
ครับเว้าเบิ่ง
เว้าเบิ่ง <laughs> นี่พี่น้องเฮาโอ้ยเสียดายบอกว่าเอามาหลายๆตัวเนี่ยเสียดายก็จักสามตัวมันเสียดายเฟียมบอกแล้วเนาะ
<laughs>
เออมื้องวดนี้เอามาตัวเดียวซ้ำมันแหมแม่นหยังในห้อยสองคนเพิ่นมาซื้อควายติหรือจังใดเด้อ
อืมมาเบิ่งควายสิได้บ่
โอ้ติ <laughs>
<chuckles>
ซุมื้อนี้นายฮ้อยบ้านเฮาก็มีแต่นายฮ้อยหนุ่มเด้พี่น้อง สมัยแต่กี้ผมเฮ็ดหยังอยู่ผมยังบ่ไปเป็นนายฮ้อยเนาะพ่อเนาะเป็นนายฮ้อยรวยอยู่แล้วป่านนี้ แม่นบ่
ฮ้วยลางคนก็รวยลางคนก็บ่รวย
เอาซั่นผมก็ถ่ายคลิปของผมไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องผมบ่ไปเป็นดอกนายฮ้อย เอาส่ำนี้ล่ะเนาะพ่อเนาะห้าหมื่นเก้าคุยกันได้เนาะ
ครับ ห้าหมื่นเก้าคุยกันได้ครับ
เอาโอเคครับโอ้หลายคลิปแล้วเด้พ่อว่ามันห้าห้าคลิปแล้วติ
ครับ ห้าหก หกคลิปแล้วครับ
ห้าหกแล้วเนาะ
ครับ
ก็สำเร็จสุอันอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้ฝีมือฝีมือ
ตอบรับได้
มันฝีมือนำผู้เอาควายมาคือฝีมือนำยูทูบเบอร์แล้วก็บ่ฮู้เด้พี่น้องเพราะว่าลางคอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้แหมลางคอกไปถ่ายเล่นถ่ายหัวซื่อๆก็ญาติกันซะเด้พ่อ
<chuckles> อืม
เออแปลกเนาะคนนี่เนาะ
ครับ
นะครับผมอันอันใดผมลงไปแล้วมีเบอร์โทรอืมก็คือเบอร์ก็คือโทรหานะพี่น้องแต่ว่าคันอันใดผมลงไปแล้วผมบ่ได้ลงเบอร์นั่นก็คือเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยนะครับบางเทื่อผมย่างเลาะไปเล่นนำต่างบ้านต่างเมืองผมไปพ้อนำข้างทางผมก็ลงถ่ายเอาเว้าตำป่าตำเมืองไปของผมครับพี่น้องก็ขอบคุณแฟนเพจทั้งทาง YouTube ทาง Facebook เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็อยู่ไสก็พ้อบ้านเฮา
บ้านโคกสีครับตำบลบ้านค้อ
บ้าน
อำเภอเมืองขอนแก่นล่ะครับ
เอามาตัวเดียวแขนๆเนาะ
ครับ ตัวเดียวครับ
ว่าสิเว้าให้มันได้สิบนาทีอยู่พี่น้องแต่ว่าย้านพี่น้องเบื่อห้าหมื่นเก้าคุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
<chuckles> ครับผม
เอาเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้า
ครับผม
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าหกศูนย์แปด ครับ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าหกศูนย์แปดพ่อสุชาติ
ครับผม
บ้านค้ออ่าบ้านโคกศรี
บ้านโคกสี
ตำบลบ้านค้อ
ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมืองขอนแก่น
อำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้องเอางวดหน้าจังกลับมาพ้อกันใหม่เอามาจักสามโตเด้อพ่องวดหน้าเด้อ
ครับ ครับผม